ผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามบ้างคะ
ช่วงนี้ก็กำลัง plan ปล่อยเพลงใหม่อยู่ครับผมก็น่าจะออกมาประมาณเร็วๆนี้ครับแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวถ่ายทำซีรีส์ครับผมเรื่องการุณยฆาตครับกับทางช่องวัน
อย่างเพลงนี่คือเป็นสไตล์ไหนคะเจเจ
ก็จะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นแบบออก Pop-Hiphop อะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปชื่อว่าเพลงเสียงสองครับก็สไตล์ก็จะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดเห็นว่าพาบริษัทไป outing มาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อ๋อใช่ครับ ก็สนุกดีครับก็ล่าสุดเพิ่งพาพี่ๆที่บริษัทไปแบบเหมือนไปทริปไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยก็ อ่า ก็มีทั้งความสนุกแล้วก็ ความวุ่นวายต่างๆนานาครับผมเดี๋ยวคือเราก็มีการเก็บภาพไว้ด้วยเดี๋ยวน่าจะเอาลงทาง YouTube KOW Entertainment เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะชอบกันนะมันสนุกมากตลกมาก
อันนี้แบบเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ว่าพา
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
พาผู้บริหารไปทำงานต่างสถาน
เอาจริงๆก็งงงงๆนิดนึงครับแต่ว่าคือพอเราไม่ได้ treat ว่าแบบ เหมือนเราเป็น เจ้าของบริษัทอะไรขนาดนั้นมันเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบพอเราไปกันเราก็จะมีการแบบจัดทริปไปลงเรือมีเล่นเกมกันอะไรเงี้ยเพราะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีแล้วก็ทำให้แบบ พี่ๆทุกคนแบบได้ใกล้ชิดได้สนิทกันมากขึ้นเลย
บทบาทมันค่อนข้างยากไหมเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงเป็นศิลปินแล้วเราต้องมาเปลี่ยนบทบาทในการแสดงมา
อ๋อจริงจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับแบบเปลี่ยนบทบาทไปเลยเพราะว่าอย่างการแสดงหรือว่าการทำเพลงเราก็ยังทำอยู่แต่ว่าเราแค่เหมือน มีทีมของเราขึ้นมาแล้วก็เราต้องบริหารทีมนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมกับเหนิงก็กำลังค่อยๆพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อย่างตัวต้นหนึ่งเองแล้วเป็นยังไงบ้างคะใน part ของการเป็นบอส
ก็ อืม ก็ดุแต่ว่ามันก็เป็นด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วแบบเวลาที่เราจะคุยกันเรื่องงานหรือว่าเรื่องของบริษัทเราก็จะใช้เหตุผลในการคุยกันแบบล้วนๆเลย
มีปัญหาอะไรหนักๆให้เรามาแก้ไข
อ่า จริงๆมันก็มีเข้ามาทุกวันนะครับด้วยความที่พอเราทำงาน ต่างๆมีการดีลข้อตกลงนู่นนั่นนี่มันก็มีปัญหาเข้ามาทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆผ่านมันไปได้อะไรเงี้ย คือผมก็รู้สึกว่า บางอย่างถ้าเราจะไปเร่งในการที่แบบแก้ปัญหาเลยหรือว่าหาคำตอบเลยอ่ะ มันก็ อาจจะ ไม่ work ซะทีเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะเรียบร้อย
ฝากผลงาน
ครับผมขอฝาก ตอนนี้นะครับ เพลงเพิ่งปล่อยไปนะครับผมชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้ว YouTube แล้ว MV ก็สามารถดูได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผมแล้วก็ขอฝากT Plus ชาบาเล่อูหลงกลิ่นบราวน์ชูการ์ไว้นะครับผมอร่อยมากๆครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยครับการุณยฆาตนะครับปลายปีนี้ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ